สวัสดีครับวันนี้เรามาแข่งมาฮอต พี โอ เค นะครับ ฮอต พี โอ เค วันนี้เรามาเปิดห้อง สาม นาทีต่อกระดานบวกเวลาพิเศษ สามวิ นะครับ ใน พี โอ เค มามุมมองแปลกๆบ้างเนาะ เพื่อท่านผู้ชมจะได้มุมมองแปลกใหม่นะครับ อาจจะไม่มีตัวเลขนะครับไม่มีตัวเลขอะไร คะแนนของผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยดูนะครับเดี๋ยวค่อยดู กำลัง ของผมพันเจ็ดยี่สิบสองนะครับพันเจ็ดยี่สิบสอง พันเจ็ดยี่สิบสองคะแนน ไปนี่นะครับ พอดีเสียเวลานิดนึงกดให้ดูคะแนนนะครับลืมคะแนนตัวเอง ในเว็บ พี โอ เค นะครับไม่ได้เล่นนานแล้ว พันเจ็ดยี่สิบสองคะแนน ตั้งเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตั้งเป็นสามเหลี่ยม มีพอดีช่วงไลฟ์สดที่ผ่านมานะครับก็มีพูดคุยกันเรื่องเว็บ พี โอ เค วันนี้ก็เลยนึกขึ้นได้เอ๊ะมาเล่นทางเว็บ พี โอ เค สักหน่อยเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ จากมาฮอตขั้นเทพซะบ้างนะครับ เว็บ พี โอ เค ในช่วงไลฟ์สด เดี๋ยวพูดคุยก็เลยนึกขึ้นได้พอดีนะครับว่าตัวเองก็มี user อยู่ที่ พี โอ เค เหมือนกันนะครับ บีบขึ้นไป เอาละครับ มาแล้วครับ ขึ้นมามันจะมีเวลาเดินมันจะมีเสียงตืดตืดตืดนะครับ เอาละครับโดนโดนสองเราแล้ว เอาละก็ขึ้นไป เขาเข้าฮอตไม่ได้เราจะถ่างถ่างหมากออกเพื่อฆ่าฮอตทันทีนะครับถ่างออกเลย ตรงนี้เขาแพ้เรานะครับ ตรงนี้เขาแพ้เราเลย ไล่กินก่อนไหม อืมไป ไปนี่ก่อน นะครับคู่แข่งก็ยอมแพ้ไป คู่แข่งคะแนนพันเอ็ดนะครับ <laughs> อย่าว่าเขาอ่อนนะครับคะแนนเขาน้อยเฉยๆ เราเปิดห้อง เราเปิดห้องไว้แล้วให้เขาเข้ามาเล่นนะครับ เราไม่สามารถควบคุมได้ว่าจะเอาคนไหนเล่นบ้างนะครับ เปิดเป็นโอเพนเลย นะครับ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับหากเห็นคู่แข่งอ่อนอุ๊ยอ่อนจังเลยอะไรประมาณนี้ มี แจ้งเตือนในระบบนิดหน่อยโทษทีนะครับ ผ่านได้ครับ ขึ้นไป ไปครับเตรียมยิงสอง เพลโอเคเพลโอเค อุดขึ้นไปครับ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด <laughs> เสียงดังดี ขึ้นไป เบียดกิน สองเกมแล้วนะครับ เพลเกมนี้เกมเกมไปเร็วกว่าขั้นเทพนะครับเนื่องจากมันไม่มีช่วง เวลาหมดคู่แล้วมันต้องไปเข้าใหม่อะไรใหม่มันต่อเนื่องเลยนะครับถ้าหากคู่แข่งไม่ออกเล่นไปเรื่อยๆนี่ สิบเกมนี้แป๊บเดียวนะครับ <laughs> สำหรับเพลโอเคนี่สิบเกมนี้แป๊บเดียวนะครับ ไม่นานเท่าขั้นเทพเลยแต่ละคู่ ถ้าเกิดไม่มีอะไรออกจากห้องก็ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีโฆษณาด้วย นะครับมาแล้ว เข้ากินฟรีไป เราไม่สามารถเลือกคู่แข่งได้ นะครับขอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าเราไม่สามารถเลือกเอาคนเก่งๆมาเล่นกับเราได้เลยนะครับ เพราะว่าการที่เราสร้างห้องขึ้นมานะครับ ไม่รู้ใครจะเข้ามาเล่นกับเราบ้าง <laughs> เนาะโอเค อันนี้ให้กินดีกว่าเดี๋ยวเรากินเยอะๆกินเยอะๆหน่อยอันนี้ให้กิน อันนี้ให้กินอย่างนี้ อ้าวกดยอมแพ้ไปซะงั้นครับเขารู้ว่าเขาจะโดนสามต่อ นะครับกดยอมแพ้ไป ออกไปแล้วนะครับ อ่า กินไม่เอ่ย ให้กินนะครับให้กินนี่ เดี๋ยวผมก็จะเข้าฮอตตัวนู้นนะครับนึกว่าจะใจออกซะแล้ว กินกลับมาเล่นนะครับกลับมาเล่นไม่ออกนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งท้อครับท่านอย่าเพิ่งท้อ มีคุยอะไรไหมมันคุยได้อ๋อเขายกนิ้วให้เขายกนิ้วให้นะครับเขาบอกว่าสวยประมาณนั้น มันมีพูดคุยกันได้นะครับ <laughs> มันมันมีพูดคุยกันได้ด้วยของ พี โอ เค นะครับเริ่มใหม่ต่อไปก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังอยู่ก็ยังอยู่กับเราอยู่คนเดิมนะครับ กระดานที่สาม ก็ยังไม่ยอม โอเค กระดานที่สาม แล้วผมเล่นเป็นอีปุ้มแล้วกันนะครับ ผมเล่นเป็นอีปุ้ม แยกตัวออกไป สลัดก่อน เห็นคนเฒ่าคนแก่ ชอบพูดนะครับว่า เวลาเล่นอีปุ้มอย่าเป็นอีปุ้มนานจนเกินไป อย่าเกาะกลุ่มนานจนเกินไปจงรีบสลัดตัวออก ถ้าโดนเขาหนีบเข้ามาได้ละเรียบร้อยนะครับ อย่าเป็นอีปุ้มนานเกินไป อย่าเกาะกลุ่มนานเกินไปพูดง่ายๆ โอ้โดนสามต่อเลยผม มาแล้วทีนี้ ถึงคิวโดนเขาบ้าง น่าจะเสมอนะครับเกมนี้ เดี๋ยวคอยดูปลายกระดานใครจะเคี่ยว ไม่มีตัวเลขนะแต่ว่าก็น่าจะพอเดาออกนะครับว่า ฝั่งเดินก่อนเลขมากฝั่งเดินหลังเลขน้อยอะไรยังไงนะครับ ไปครับ ขึ้นไป มาแล้ว ขึ้นไปเข้าฮอต น่าจะเสมอนะแต่ว่าถ้าแต่ถ้าจะชนะก็คงหวุดหวิดมากๆนะครับ ขึ้นไป เข้าฮอตครับ โอเคขึ้นไป ไปครับ ดักหน้าเผื่อได้ต่อสอง เผื่อเขาเดินมาเกาะคู่กันเราจะได้แย่สอง เราจะเบี้ยแย่สอง แต่ระดับนี้น่าจะรู้นั่นไงครับเขาก็ไม่ยอมง่าย ระดับนี้น่าจะรู้อยู่แล้ว เอาละครับทีนี้ขึ้นมานี่ ผมจะพยายามมากินฟรีเบี้ยตัวที่มันลอยอยู่นะครับ มานี่ ไปที่เดิมก่อน เอาแล้วครับทีนี้ ไล่ ไล่ฮอสไล่ฮอส กินฟรีหนึ่งตัว กินฟรีหนึ่งตัวอ่านะครับเขายอมนะครับเกมที่สามจบไป หนึ่งสองสามเฮ้ยสี่สี่เกมแล้วนี่หว่าเนี่ย สี่เกมแล้วนะครับโทษที เกมที่สี่แล้ว นะครับ รอคู่แข่งนะครับคราวนี้แกออกจริงๆ สองสามสี่ห้า เอาละครับคู่แข่งมาใหม่ ไปครับ กี่เกมก็ช่างเถอะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเขียนปะหน้าเอาแล้วกันผมนับเกมไม่ไหวแล้วเกมเพลย์โอเคมันไปเร็วนะครับบางทีมันก็นับผิดนับถูกต้องขออภัยเนาะ ต้องขออภัยนะครับหากผมนับผิดนับถูก เดี๋ยวผมจะเขียนหน้าปกวิดีโอไว้เองนะครับ ปกวิดีโอไว้เอง ติดตาม ชมชุดเต็ม ทุกเกมตามหน้าปกได้ที่ช่องคัมภีร์หมากฮอต ใน YouTube นะครับ ติดตามชม ครบทุกเกมตามหน้าปกที่เขียนไว้ หน้าปกวิดีโอนะครับที่เขียนไว้เขียนไว้สิบเกมเขียนไว้สิบสองเกมเขียนไว้แปดเกมถ้าอยากชมต่อ ครบทุกเกม ติดตามชมต่อที่ ช่องคัมภีร์หมากฮอตใน YouTube วิดีโอชุดนี้หรือหลายๆชุดที่ผ่านมาผมอาจจะปล่อย ปล่อยลงหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ แต่หลายๆแพลตฟอร์มก็น่าจะมีเรื่องจำกัดเรื่องระยะเวลา ในการอัปโหลดคลิปขึ้นนะครับอาจจะมีเวลากำหนดแค่ ได้แค่สิบนาทีได้แค่ห้านาที ก็เลยอาจจะ ผู้ชมอาจจะได้ชมแบบไม่ครบนะครับ ไม่ครบตามหน้าปกที่เขียนไว้ ถ้าอยากชมครบก็ไปที่ ช่องคัมภีร์หมากฮอตใน YouTube นะครับขอบคุณครับ เข้ากินนะครับอันนี้คนนี้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย เข้ามา คะแนนพันนะครับหนึ่งพัน หนึ่งพันสี่สิบเก้าคะแนน ไปครับ หนึ่งพันสี่สิบเก้าคะแนนนะครับ ขึ้นไป มาแล้วนะครับ ผมผมคะแนนพันเจ็ดนะครับก็ค่อนข้างจะห่างเขานิดนึง ค่อนข้างจะห่าง ห่างกันอยู่หกร้อย หกร้อยกว่าๆนะครับ หกร้อยกว่าๆแต่ก็ยังว่าเนาะคะแนนกับฝีมือมันก็ ไป ฟันธงเลยว่าไม่เก่งคะแนนน้อยไม่เก่งเลยก็ไม่ได้นะครับต้องดูที่การเล่น โอเคครับ กินฟรีไปหนึ่งหมาก เข้าฮอตไม่ได้นะครับฝั่งแดงยังเข้าฮอตไม่ได้ตายหมดเลย เข้านี่ก็ใสไป อ่านะครับออกไปแล้วนะครับ <laughs> เข้ามาเกมเดียวออกไปแล้วด้วย อ่าเดี๋ยวรอสัก อีกสักสองคู่นะครับเพิ่งได้สิบสี่นาทีวิดีโอชุดนี้ อยากให้ได้สักยี่สิบนาทีนะครับ จะได้ดูนานๆหน่อยอ้าวมีคนเข้าไหมเนี่ยทีนี้ <laughs> มีคนเข้าไหมเอ่ย ยังไม่มีใครเข้ามานะครับ สร้างห้องไว้ ยังไม่มีใครเข้ามา อ๋อไม่ใช่ มันเขียนว่าหลุดออกจากเกมนะครับมันต้องรอให้เวลาหมด สีแดงมันตัวหนังสือมันตัวเลขมันวิ่งเข้าดาวอยู่นะครับวิ่งถอยหลังอยู่ หลุดออกจากเกม คือคนจะเข้าก็เข้าไม่ได้นะ ผมจะออกก็ออกไม่ได้ต้องรอให้เวลานี้เป็นศูนย์ก่อนนะครับอ่าอย่างเงี้ยอ่ามีคนเข้ามาแล้วครับ คนนี้คะแนนเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดเก้าห้าสองพันสองครับอ่าพันสอง โอเคนะครับพันสอง มาใจชื้นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ พันสอง คนจะเข้าก็เข้าไม่ได้คนจะออกก็ออกไม่ได้ เนื่องจากคู่แข่งคนแรกเหมือนเหมือนก็เรียกถ้าเป็นขั้นเทพก็คือทิ้งทิ้งเกมนะครับออกจากกระดานเลย ทิ้งเกมไปเฉยๆเออทำไมเดี๋ยวนี้คนนิยมเดินหมากนี้มากนะครับ คือ เป็นขึ้นเป็นสามเหลี่ยมแต่แต่ไม่แทรกเร็ว แต่ไม่แทรกขึ้นมาเร็วนะครับขึ้นเป็นทรงดาว ขึ้นเป็นทรงสี่เรียงก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เห็นบ่อยมากเลยนะครับ รูปแบบเนี้ย เห็นบ่อยนี่ก็ขึ้นหนึ่งมาห้านี่แหละ แล้วก็แต้มนี้เป็นแต้มเสมอนะครับ อ่าต่อเข้ามา เราก็จะเข้ากินนะครับ ไปเดินหนึ่งมาห้ามาแล้วก็ต่อเข้ามาเก้าสิบสี่นะครับถ้าเป็นหมายเลขเนาะถ้าเป็นหมายเลขผมพอจำได้นะครับ เราจะเดินสิบเก้า สิบห้าก็ได้ต่อสองก็ได้ หรือเราจะเดินยี่สิบห้า ยี่สิบสองก็ได้เพื่อต่อแบบผมต่อนี่แหละครับ ฝั่งหงายก็จะเลขน้อยนะครับ แต่นี้เป็นแต้มเสมอ ทำท่าจะไปตัด ขึ้นไป เข้ากินเราแล้วเราก็ยื่นแล้วเขาก็กินหนึ่งเขาไม่อ่าเขากินตรงนี้ เราก็กินตัวนั้นนะครับจะจะคลุกกันอยู่ตรงกลางกระดานนี่แหละ ไปครับ กินฟรีหนึ่ง ไป อ่าให้เรากินสอง เพื่อที่เขาจะได้กินหนึ่ง อ่าโอเค คราวนี้ มานี่ ดูที่ปลายแล้วครับทีนี้ ดูที่ปลายกระดานแล้วเอาแล้ว ลงไปเข้าฮอต เวลาพอดีนะครับไม่มากไม่มายสามนาทีต่อกระดาน ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปถ้าห้านาทีก็จะมากเกินไป บางทีก็ ทิ้งกันกลางกระดานอีก เสมอครับ เสมอกันไป อืม อ่าโอเคครับเกมมันตัดให้เสมอนะครับ เกมมันตัดให้เสมอ โอ้คนนี้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย พันสองแต่ลีลาแหม่ ไปครับ ไปครับ อืม ตัวนี้ เหมือนผมเคยเจอแต้มนี้ เหมือนผมเคยเจอแต้มนี้ที่ที่มังฮอตขั้นเทพเดี๋ยวผมดูชื่อเขาก่อน เอ็น เค ดับเบิลยู อ๋อวันนั้นผมเจอกับเซียนภูริเล่นนะครับ เล่นทรงนี้แหละ เซียนภูริที่อยู่อันดับหนึ่งของขั้นเทพ พอผม เบี่ยงมางี้อ้าวผมไป ตัวนี้ ไปตัวเดิมนะครับ มีคุยอะไรไหมไม่มีนะครับ ไม่มีไม่มี อืม ผมแพ้นะครับวันนั้นผมจำได้ว่าผมแพ้ ขึ้นไป อืม ไปครับ วันนั้นผมแพ้เขาเดินแต้มนี้แหละครับ อ่าต่อให้กิน ดูซิว่าจะเหมือนกันไหม ผมแก้ไม่ได้นะครับ แต้มนั้นผมแก้ไม่ได้ อ่าเขาก็กดลงมาตัวนี้ วันนั้นผมเดินตัวนี้แล้วผมแพ้นะครับ <laughs> เอาละครับงานนี้ ผมจะเดินตัวไหน โอ้ อ๋อ ต้องเดินตัวนี้ ตัวนี้ไปก่อน ไปครับ อืมร้ายร้ายนะครับแต้มนี้ ร้ายกาจมาก ผมเจอกับเซียนภูริภูริเซียนภูริเอาแต้มนี้มาเล่นนะครับผมจำได้เลย เล่นในไลฟ์สด ของผมนะครับ แล้วผมแพ้ไป มาครับ ขึ้นไปครับ อ้าวต่อไปนะครับวันนี้คนละคน อ่าเรียบร้อยเลย